เหี่ยวลูก เหี่ยวเอ้ย บ่ตื่นเลยบ่เดี๋ยวนี้ หัว เหี่ยว ไอ้เมียว ไปอดหลับอดนอนมาแต่ไส หืม อดหลับอดนอนมาแต่ไส โอ้ย บ่ตื่นเลย อดหลับอดนอนมา หัว อืม โอ้โอ้ บ่ตื่นเลยก็เลย